สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีสุกคนเลิกแล้ววันาน,านี้อันนั้นดุเขาก็อันนั้ด้านดานไปหาไปสอนกุ้งในเฮ็ดผึ่งมากน้องอด,ด,ด้านเดืเอนยังว่าไม่น่อย<ห>ออก็คขั้วแพทย์นอกากแดดเงยบเงวนาะดีใจเฮ็ดผึ่งบา,ายใส่ มืออื่นน่าสิไปหาเหตุผเนาะวุ้ยมืออื่นไปเต่สิมวเอากรสอบไปใส่เอากรสอบไปใส่ใบเห็นไคอแต่ได้แค่ได้่เป็น้คได้แกงแกงแกงัวแกงคุณได้แกล้งแสบค่อยว่คอยมากเห็ดผ้แกงได้บอก่อย่ามาก กุ ài, no. yeah. it. It yeah. no. no ้ไร no ้าเตอมยตจัองเารจพจังหวจังอ yeah, mm ันั้นได้จังอันั้นเนาะจังหวมาถอจนกับเนาะกักหมู่นี่ยแหละมันถ่าเลยป้าาสิบกไปก่อนเออแกงเนอไหม่เสียแ่งไงอื้ออื้ออื่นไปแต่เสาออไปตม่น่อยก็จะไปวนี่ น้อยใจข่อยสินวลนู้นนวลอ่ะไปเจอเสาแล้วโอ้ยไปหาก้มันปีนะอีหยังเฮ็ดอีนี่คือออกก่อนโมว่าจิ้สองเทื่อแน่เนาะแล้วเอามาเนาะมึงหันรถแท็กซี่เก้งมาใหม่มันเอาสูตรนัทคู่อ่ะนี่ไอ้กับข่อยเออเดี๋ยวข่อยจะเปิดแซดกซี่งโอ้ยยยยยโอ้มืออึนกับในเป็นซ่ามือนะในถ้วยนึงพูดมืออื่นกับ

Uh, cùng, này cùng bạn khỏi tôi nhai xâm để đấy gọi đâu vì đâu hay gọi sẽ <laughs> <chế cười> ต้กินนี่บ่หรืออ่ดเจ็บจังไรกินเน้อเนี่ยน้อยลดดปีนอ้น้อดปีนค่อยขี้กายอยู่บ่านี่ก็บอกว่าเป็นรคคนโคได้บริเวรเจ็บตัวบ่น้ำขาวลดปีนจั่มไงพงางเจ็บตัวบ่เจ็บตายบ่โคดหนึ่มาเจ็บมาเจ็บปยาหัว่ามันด้บาดุดเกย์ตำรวจไล่ตัวเองคือผีนี่นะก็ได้ยันก็โตใจก็ได้เวย หมยังคอเะไรถาอนรถอะอแต่ว่ากับระนมื่อนะอีเสียเมื่อเมื่อเไรบด้าคือได้ได้แท้เฮ็ดฐานะเไกินเอคู่อคอว่าเป็นยังคือบรมาณอะไรนเปยังคือไปดึก ออปลาบ่อปลานี้มันอุ้ยเสงตัวใหญ่เปลาตัวส่นอันังไหปลาอันนี้เนาะไปไกลีไม่แตปโค่ดากันตขอได้โทรใจเถอะอันนี้เออไซ่ฮัลโหลนี่ปลามักนี่ฮัลโหลิดเส่นไ่ใสน่เนยนดยินด

มันแห้งออกต่อไปเมื่อหนห้ออกที่ผึ่งเขาบุ่นฮา่อ hey, ยู่แถวบ้านเขาจากจคือกันแต่ว่าเขาไปไปเนาะไมันก้วแล้วเข้ก่หนุ่มผึ่งผึ่งใครทราบมั้กสเป็นคนเกอปุ หเไปหาครับดอโ้คกห่บกอกลุ่มโตมาง่ายๆกินเขาได้ว่าไม่น้อยจะเสียวมื่อนอะน่กันงาวกจะมาายวให้คนกินาห้าสิก้อยกุเฮ็ดเฮ็ดจะขเสียจงไหนนะจะเฮ็ดเออ ก็ไปหากิน่อยาปุย่ากันไม่ได้ก็ากินะทีมื่อไดก็ะกันต่างหูเจือปีใหม่เด้นดีนะกําหนดค่ะสมอสมบัติกําหนดไม่ขั้วมวนเลค่ะตาบอะก็ไม่รู้จักหมดจก็่รู้จักก็ด้ตัวนี่เอาเด้สมบนี่เปื่อยเลยนึกถึงนะก่อนสยเปื่อยป้าสัตย์

ยาสิเด็ดกุกก็ใส่โยนเอะามาตีให้สิกอยมีมั้งบสิกอยถูกมีมั้งกอยเสะผะกุมันจะโตแก่ไงนะกุบพองมีอ่ะนะกุบปิ Ba tôi đi ông ba. Ừ, ông, ừ, ông ừ, tớ sẽ đi. Come. Ba ông ba. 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 Ba ông กะมุกเงอะเปท่านเป็นสาวแดงเนาะได้พอหอมจ้ะนี่ดิพอหอมปุ่นกับ็พอหอมมาะนะหอมบัวเัานม่เห็นไหมครับเจะซื้อไปซื้อวัวละนี่ดาเอาใช่นี่นะเขาปิดฐานมือบัวจากมองเห็นหัวมีเคาได้ไปตามน้ำม่ครับ

แล้วพี huh. u, ่พ่าเอ้านมยพี่ดินาก็ได้เออก็ดินน้ีกเจ้าบ่มีนอสิก่อยเจ้าตัวชิก่อยบ่เจ้าหนประยัดประ๋ยไดเขมอยากินมาคือกันบายบักฟิกว่าย sao chị ừ. ừ. sẽ... ừ. chưa biết hôn hôn mặt tao của tia sư này mặt kim cong luật gia đại mặt kim ku hào nha thì năm mặt năm mặt tao năm mặt tao hai hai năm mặt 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 mặt

ก็จะรอน้องเ่นน้อยไั่กหนาวกดนไปปุ <S <S ๊บเฮ้ยนั่งอยู่ไหนคะเนี่ยโอ๋นี่ยังไงได้ๆไปนั่งไม่ใช่ชุ่มหรือเปล่านั่งอย่างนั้นได้ยังไงที่ไหนบ้า่าขาจอออนเนี่ยนะบ้าสาขาผ่าบนเต็นท์มาดรียกว่าเคยบุ้งมากทีเดียวนะ สวยมากฮะเกับเบีกวนเลยเฮอัน <buzz> ้กับมนสกินพวปานไหนเอกมาค้านีมากเลยเฮ็ดอ <speech> ันนี้เห็นอยู่นะขอตะกี้ตะกี้บาท่านเหตยูทูบได้ได้โอ้้าประเทศเดนมีคนไปหาามาเฮ็ดเบื่อแล้แต่บ้านอนแเห็นแ่สิทธอบานก็รุ่นตุกอดีไุ่ด้วยเงไห nặng nạng tao mà ném nước tắm hết thì vãi cả. U nè, cá đồn đấy nô, cá đồn đâu. mà xạ đấy chim sẹo có mệt là bả. Thêm chỗ mị nô. Nè, mèo mà lại Con ใ้มาตัดตีมีเมินเท่าได้หรือเม่หบ่ตัดก็เดียวนึ่งเช็เจียวผมเนาะไปก็เลยแค่ส้มสมได้ไหมน้องซิโรนะะก็คนหนึ่งเซบเอี้ยงไม่น้อยสุดๆมไ้ไหมรัม่ติวติวขาวอบอ

นีเอ่เยีดกิออไ่ซิแม่บีสบาบ่าพ่อบอกนะอุ้ยสมเลยนะปั๊จนใหม่บ่ะฮะนี่ชุบกแดงไปน่อยจะใช่เกลือจะใช่ตัวได้เกลือมันนวได้แต่ะัเนี๋ยลับเกือ อืนเน้บ่อน้ำใช่บ่น้ำใช่บ่ม่อ่บ่อน้ำเลยไม่เห็นน้ำเย็นอันนีหยเย็นยังวั้ยังตื่นทำงานค่ะเอาม่นคิดแต่ว่าเกลีเนะโอ้จงใจเมื่อยไฮมเมือยไหมบ่บอวัวเจ้าวัวตหน่มท้องนั่นวัววัวชิบูคือเราเป็นน่านบ่ท้องนั่งกระปาดยังใช่เป็นนุ่มเย

เดบเป็นกูบอกเสดายเลยสองจานตีใส่สองจานอามาเ่ยาเมี่ยายจานละเดี๋ยวไปกินข้าวจังหวะไปดูไปแสดงด่ามือต้งไปเอท้องตัวนะจังสมาร์ดเซ็ตเขาสิบคตากเสียงอะไรอางเียนี่เสียวมืออ๋อกับบลล์กบ้าบอ

บังมันมันเอาครับสองสามโตหัสายเลยที่ต้อมเข่าไปแี้ยๆนมัดนันต้องพูดว่ามันกินนด้กันไรก่อนคุณมันกินแต่กระยูสอนแต่มัเขาบอว่าโตใหญ่สิพูดมึงก็ไปเนี่ไปยิงก็ตำมั้งนี่ยยำเปาำเอาอยู่ก็อ้เนาะมันใช่แต่้าชีสโมันเบื่อเว้ยมาเป็นวันีหหอม ไม่ติมันแสบกว่ากันจะบมันหน่อยเขาอกเยจมันเือไม่าเพาะยันจะมันเราดูมันสามซูล่ะแต่ว่าแต่ว่าดีกเอาเอาเปลือกมันออกเลยมันจับแกงคุกค่อยคกแมงไหมแมงตมปล้ดูบดิแต่พูดทางนี้ปวยจังไงสองบุปว่ตายี

เราพูดว่าเดบอกพูดนึ่ครับไปยู่อเมริกาแห่งสแลไปทำง่มันจหอไนดเรา้ารขมิ้น้อวนไปอยู่อเมริกาน้ำยาแล้วเนี่ยเบเอมันบ้ความดำมันติดบางตามัไปูไปยเีอบ่ออาฟิกเาะไปนำกันไปแล้วมหะเตียนตปเข้เห็นมากแว บรขาวดัวกกรัง <el> ผ <rapper> ูกบริมันอยู่แบบอืมบอกอเริกาแขวเรื่องเรืองมาหรืร่ยาบอกเองว่าอย่าามึงกุ้งปักหนงอะพี่ชายแม่แบบว่าอื้อไอ้จาพี่ชม่บ่อย่างเบกับลูกน้าทากแปงคนระเบือกงานเขาคนระเบือว่าวาแจบว่ขอเขาซะ สมมอิจมโอชาปุต่ไฟส่คนรักทำตายมราดดูสุดแต่ไปเหรอไปบอว่าอ้าจมือน้องม่อนเหรอจังเห็นคนทุกขุมนัำโอชามาขวกสองขดขวดนะบีวัดสารน่ะโอ้โหเจี๊ยบนี่ต้องขวดขวดอันหนล่ง

้เจ้ามอเหตแตกไม่ใช่แก่าแตกปวด้งปดเอกรดเอกระมข้อหาเลสิไม่ใช่สิเป็นูขาไปนักเลยสิเอไม่ได้เลสเจ้าด้วยเจ้าก็ตกไปบ่อวุ้บาเอยู่พวกนางเนี่ยพวกเจ้านาปูนาไข่มาเออบ่นะูปลาไข่คนกีไดเขาห่วยไปคนกี่ได้เข้าหวยไปคนี่ได้เอ้าคุงาคนกีได้เข้าไวไปมนระนายันใสจอด้มเลยแมรุใสจอดนะ คุณลืมมดตังตัวนี้ไม่เห็นเลมดตอไปมามาลืมมาตังัว